ภาคเหนือตอนบนนะคะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายเนี่ย เราเห็นน้ำท่วมไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คงเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอยู่ แล้วก็เจอน้ำท่วมตั้งแต่ต้นฤดูฝนเลยนะคะ อาจารย์คะ โซนนี้เนี่ย เอ่อ ยังมีความเสี่ยงที่จะเจอหนักกว่านี้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ สามจังหวัดเนี่ยค่ะ
ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ยังตกซ้ำที่เดิมอีกนะครับ โอกาสที่ ดินโคลนไหลลงมากับน้ำด้วย ดินถล่มเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงนะครับ ในพื้นที่เชิงเขาสูงของแม่ฮ่องสอนของเชียงใหม่และเชียงรายด้วยครับเนื่องจากว่าฝนมามามากเนี่ยมาจากทางพม่านะอันดามันพม่า เพราะฉะนั้นแม่ฮ่องสอนก็จะมากกว่าเพื่อน ต้องระมัดระวังเรื่องว่าน้ำป่าไหลหลากนะครับ มรสุมในช่วงหลังวันแม่นะครับ ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาเป็นต้นไปนี่มรสุมโดยปกติก็จะมีกำลังแรงขึ้น ร่องความกดอากาศต่ำจะมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน